ต้องฉีดยาให้คุณเคนอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้แกได้แค่ฉีดได้แค่ครั้งเดียวเพราะบอกแกบอกโอ้เราทำไม่ได้จริงๆเลยในที่สุดแกต้องฉีดยากับตัวแกเองอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องการรักษามะเร็งผิวหนังของคุณเคนนะคะ หลังจากที่คุณหมอเขาได้ ทำการรักษาหลอดเลือดหัวใจตีบไปแล้วเนาะคุณหมอก็มาพบไออาการมะเร็งผิวหนังของแกทั้ง3จุดนะคะก็คือที่หน้าอกเนาะหน้าอกแล้วก็ที่ด้านที่บ่าด้านหลังของแกแล้วก็ที่หน้าแข้ง <laughs> นะคะ3จุด แล้วก็ขนาดของแผลทั้ง3ที่เนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเหรียญ10บาทนะคะใหญ่กว่าเหรียญ10บาทนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ วิธีการรักษาของคุณหมอเนี่ย จริงๆแล้วตัวเองมีภาพนะคะมีภาพทั้งหมดเลยแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ กังวลนิดนึงถ้าเราจะเอามาลงในช่องอะนะคะเอามาลงในคลิปอะเราก็ค่อนข้างคิดนิดนึงว่า มันจะผ่านไหมกลัวจะไม่ผ่านนะคะก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาภาพมาลงดีกว่าก็จะพยายามเล่าให้ฟังให้เห็นภาพก็แล้วกันนะคะคือ วิธีการรักษาของคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาก็จะใช้วิธีการลอกหนังนะคะจาก ขาส่วนบนของแกค่ะจากขาส่วนบนของแกเนี่ยความกว้างเนี่ยอยู่ที่5นิ้วความยาวอยู่ที่6นิ้ว ที่เขาลอกออกนะคะคือเขาลอกออกมาเนี่ยเป็นแผ่นคือเป็นการนำเจ้าผิวหนังเนี่ยนะคะไป แปะกับไอ้ผิวของแผลที่เขาได้ทำการรักษา เพื่อเป็นการสร้างเนื้อค่ะคือการรักษาของคุณหมอนะคะคุณหมอเขาก็ใช้วิธีการคว้านเนื้อที่มันเสียๆนะคะที่มันเป็นแผลอยู่อะค่ะเขาก็จะคว้านไอ้พวกนั้นออกหมดเลย จาก เรียกง่ายว่าจากขนาดที่ประมาณเหรียญ10บาทเนาะมันจะใหญ่ขึ้นเรียกง่าย2เท่าอะค่ะ2เท่าของเหรียญ10บาทประมาณนั้นเลย คือเขาคว้านเนื้อออกเยอะมากออกเยอะมากเลยจนกระทั่งเจอเนื้อจริงอะค่ะ ก็ถามคุณหมอเนาะว่า ไอ้เจ้าแผลเนี่ยเห็นมันใหญ่มากเนาะคุณหมอก็บอกว่ามันจำเป็นต้องเอาออกเพราะว่า ต้องเอาออกให้มันไปเจอผิวชั้นดีของเราอะคือเป็นผิวหนังดีๆของเราอะค่ะเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยไอ้เจ้าเซลล์มะเร็งเนี่ยที่มันเอาออกไม่หมดอะค่ะมันจะลุกลามอะไรประมาณนั้นนะคะพอเขาได้คว้านเอาไอ้เจ้า ไอ้เนื้อที่มันเสียออกเนาะเขาก็เอาผิวหนังที่เขาลอกมาจากหน้าขาชั้นบนของแกนะคะ เอามาแปะเพื่อ ให้มันสร้างเนื้อค่ะให้มันสร้างเนื้อใหม่ แล้วเขาก็มีไอ้เจ้าแผ่นพลาสติกเนาะเป็นแผ่นพลาสติก ซึ่งเรามองเห็นแผลด้วยตาเปล่าเลยค่ะ มันเป็นพลาสติกใสอะค่ะ เป็นแผ่นใหญ่ๆเนาะแล้วก็มาปิดเอาไว้แล้วส่วนไอ้เจ้าแผลที่ทำการลอกไอ้เนื้อออกไปเขาก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งพอเรามองเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเขาแรปเอาไว้อะค่ะเป็นแผ่นพลาสติกแบบนั้นเหมือนพลาสติกที่เราแรปอาหารนะ <laughs> คือเห็นหมดเลยอะเป็นอะไรที่โอ้เราเห็นหมดเลยอะไรอย่างนี้คือที่หน้าขาเขาเนี่ยเขาแรปไว้หลายชั้นมากแล้วแบบคือ น้องแบบเลือดอ่ะมันก็จะออกตาม รูขุมขนนะคะที่มันถูกลอกไปอะเนาะมันก็เหมือนมันซึมออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้คือเห็นแล้วแบบโอ้ จะเป็นลม <laughs> คือเห็นแล้วแค่เป็นลมจริงๆ ส่วนแผลของแกเนี่ยที่หน้าอกแล้วก็ที่ด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า ไม่ได้ลึกมากแต่ว่าแผลที่ขาแกเนี่ยค่ะคือโดยสภาพขาของคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเนื้อเยอะเนาะ ฉะนั้นเวลาที่เขาลอกอะค่ะที่คุณหมอเขาขูดเนื้อเสียออกเนี่ย มันเรียกไงมันเห็นมันแทบเห็นไอ้นี่เลยอะค่ะเห็นกระดูกอะค่ะ มันมองแล้วมันเหมือนกระดูกเลยอะ คือมันเป็นการลอกที่ค่อนข้างลำบากนะถ้าเรานึกถึงภาพจริงๆเนาะเพราะว่าตาม หน้าแข้งของเราเนี่ยถ้าเราจับดูหน้าแข้งเราเราก็เนาะเนื้อมีอยู่นิดเดียวอะไรเงี้ยแล้วเนื้อตรงนั้นมันเป็นแผลมันจะเจออะไรที่มันก็ต้องเจอกระดูกอะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็เป็นลักษณะที่เขาก็ยังคงเนื้อเยื่อไว้บ้างเนาะเพราะว่าเพื่อที่จะมีการสร้างเนื้อให้มันขึ้นมาอะไรประมาณแบบนั้น หลังจากที่เขาทำแผลให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ขาคุณเคนเนี่ยเขาก็ใส่เฝือกเอาไว้ ก็เลยถามคุณหมอว่าเอ๊ะทำไมต้องใส่เฝือกเอาไว้เขาบอกว่าไอ้เฝือกเนี้ยมันเพื่อเป็นการเรียกง่ายว่า เวลาที่แกไปโดนอะไรอะค่ะเพราะตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากมันไม่มีเนื้อค่ะ มันไม่เหมือนช่วงหน้าอกกับช่วงหลัง ซึ่งคุณหมอบอกว่าตรงจุดเนี้ยถ้ามันไปกระทบกระแทกกับอะไรเนี่ยมันคนไข้เจ็บมากๆ พอทำเสร็จอะไรเสร็จเนาะเขาก็โยงขาแกไว้เพื่อที่จะไม่ให้เลือดอ่ะมันลงมาที่ขาเยอะอะค่ะ ก็โยงขาเอาไว้ แกเจ็บปวดน่าดูเอ็นดูแกนะ <laughs> พูดถึงเอ็นดูแกแล้ว ก็อยู่โรงพยาบาลเนี่ย เกือบ2 อาทิตย์อะค่ะเกือบ2 อาทิตย์เพื่อที่จะ ดูเรื่องอาการแผลที่ขาแกนะคะที่ไอตัวเฝือกที่ใส่เอาไว้อะค่ะเขาเลื่อยเฝือกออกแล้วอะไรแล้วเนี่ย พอเห็นแผลแกเนาะโอ้แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะ คือเรียกง่ายๆว่า แผลที่เขาทำนะคะ จากการที่เขาทำแล้วเขาก็คว้านเนื้อออกแล้วก็เอาผิวหนังเนี่ยมาแปะเนี่ยมันลึกลึกมากลึกจนแบบว่าเรามองเห็นเหมือนกระดูกแกค่ะพอหลังจากที่เอาเฝือกออกเนาะแกก็บอกคุณหมอแกบอกแกขอกลับบ้านได้ไหมแกอยากกลับบ้าน คุณหมอก็บอกว่ากลับบ้านนี่มันก็เรื่องใหญ่นะอะไรประมาณนั้น <laughs> เพราะว่า อะไรอะมันก็ต้องมีการ ดูแลเรื่องแผลด้วยนะคะดูแลไหนจะดูแลเรื่องแผลเรื่องยา ต้องฉีดยาค่ะเพราะว่าช่วงนั้นนะแกเนี่ยต้องฉีดยาเช้าเย็นที่คุณหมอให้ฉีดเช้าเย็นเนี่ยนะคะมันเป็น ยาเพื่อที่จะไม่ให้เลือด มันเกาะตัวกันนะคะก็เลยกลายเป็นว่า โอ้มันหลายอย่างมากเลยแล้วก็ตัวเองก็เนาะเราก็ไม่ใช่พยาบาลอะเราก็คิดเยอะเหมือนกันก็เลยบอกแกว่าอย่าเพิ่งกลับเลยแกบอกแกอยากกลับบ้านแกบอกแกทั้งๆที่แกนอนอยู่ห้องพิเศษนะคะแต่ว่าแกบอกว่าแกอยากจะกลับบ้านจนคุณหมอทัดทานไม่ไหวตัวเองก็ทัดทานแกไม่ได้สรุปแล้วก็เรียกง่ายว่าก็เรียนรู้วิธีการฉีดยาจากพยาบาล <laughs> พยาบาลก็มาสอนนะคะว่าจะฉีดยายังไงต้องฉีดยาเช้าเย็นนะคะเพราะว่าเราไปแล้วก็ต้องทำแผล ต้องทำแผลเนาะต้องอาบน้ำให้แกต้องอะไรเงี้ย ก็ เรียนรู้ไปแล้วก็ในที่สุดก็คือเราก็กลับบ้านกัน <laughs> กลับบ้านทีนี้พอกลับบ้านเนี่ยมันก็งานเข้าเลยค่ะเพราะว่าเนาะอยู่โรงพยาบาลมันมีพยาบาลที่เขาช่วยดูแลช่วยทำให้แต่พอเรากลับบ้านตัวเองต้องเป็นคนทำอะค่ะก็โอ้โหแบบ <laughs> เนาะคืออย่างนึงนะคะอยู่ที่นู่นเนี่ยโรงพยาบาลที่นู่นเนี่ยถึงจะเป็นห้องพิเศษอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ญาติเฝ้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือพยาบาลเขาทำให้หมดตัวเองก็ไม่ได้มีโอกาสไปนอนที่โรงพยาบาลกับคุณเคนสักคืนนึงเลยนะคะทั้งที่มีห้องส่วนตัวที่เป็นห้องพิเศษอะเนาะเป็นห้องที่แกอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไปได้แค่เวลาเยี่ยมอะไรประมาณแบบนั้น ทีนี้พอแกมาที่บ้านเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาลงที่ตัวเราเนาะ <laughs> ไหนจะต้องแบบโอ้ดูแลแกเรื่องอาหารเนาะ เรื่องอาหารการกินเรื่องฉีดยาเรื่องอะไรอะพาแกอาบน้ำ ไหนจะกังวลเรื่องแผลเรื่องการทำความสะอาดคือหลายสิ่งหลายอย่างมากคือตัวเองกังวลเรื่องการติดเชื้อ กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเราทำไม่ดีแล้วมันติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรประมาณแบบนี้คือเราคิดประมาณแบบนั้นแต่แกไม่เข้าใจแกจะกลับอย่างเดียวกลับบ้านอย่างเดียวแค่พาแกอาบน้ำเนี่ยตัวเองบอกตรงๆโอ้โหรุนแรงมาก <laughs> เพราะว่าที่บ้านมันพื้นมันเป็นพรมเนาะมันเป็นพรมทั้งบ้านนะคะคือที่โรงพยาบาลพื้นมันก็เป็นกระเบื้องใช่ป่ะคะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างง่ายคือเราก็จะใช้เก้าอี้คอมนะคะเก้าอี้ที่เรานั่งทำงานเนี่ยที่มันเป็นเก้าอี้หมุนนะคะก็ให้แกนั่งเก้าอี้นะแล้วก็ลากอะค่ะลากเก้าอี้ลากเก้าอี้พาแกไปห้องน้ำ อาบ น้ำให้แก แต่ว่าการลากเก้าอี้ที่มีคนนั่งแล้วแกตัวใหญ่อะค่ะ แล้วเนาะความหนืดของพรมอะมันโอ้โหมันแบบเล่นเอาเหนื่อยอะค่ะ บอกตรงๆเลยเล่นเอาเหนื่อยเล่นเอาเจ็บอกเลยอะไรประมาณแบบนั้นอะแต่ก็ต้องทำ <laughs> ก็ต้องทำเนาะพูดถึงอะมันก็ไม่มีใครเพราะเราอยู่กันสองคนนะคะเนาะก็ดูแลกันไปอะไรประมาณแบบนั้น ทีนี้ในเรื่องการฉีดยาเนี่ย ตัวเองนะบอกตรงเลยค่ะ คือมันเป็นคนที่เห็นเข็มแล้วมันกลัว คือเวลาที่ตัวเองไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลเนี่ย พอเขาถือเข็มมาเนี่ยใจมันเริ่มสั่นแล้วอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอเขามาให้เราต้องฉีดยาให้คุณเคนอะไรไม่ไหวอะ <laughs> ฉีดได้ครั้งเดียวค่ะ ก็เลยให้แกทำของแกเอง <laughs> แกอยู่บ้านได้แค่2 วัน <laughs> แกทนความเจ็บปวดไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยแกแทบไม่ได้นอนเลย แกปวดขา ที่อกที่หลังเนี่ยแกไม่ซีเรียสเลย แกไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรมากมาย แกคงปวดแล้วค่ะ แต่ว่าแกบอกแกทนได้ แต่ที่ขาเนี่ยแกบอกแกทนไม่ได้ บอกมันปวดมาก ปวดมันปวดร้าวอะไรอย่างเงี้ย วันที่3อะค่ะ แกบอกว่าไม่ไหวแล้วแหละแกบอกไม่ไหวจะไปพบหมอจะพบคุณหมอ ก็เราก็พากันไปพบคุณหมอเนาะ พอคุณหมอเห็นแค่นั้นแหละค่ะ คุณหมอบอกว่า ไม่เป็นไร กลับไปโรงพยาบาลไปแอดมิดต่อ <laughs> คุณหมอก็ให้เหตุผลแกเนาะว่าอยู่ไปอยู่โรงพยาบาลน่ะดีแล้วอยู่ใกล้พยาบาล อยู่ใกล้พยาบาลที่เขาสามารถช่วยเหลืออยู่ได้ คุณหมอพูดเนี่ยทำให้น้ำหนักมันเกิดนะคะ แกก็เลยยอมไป <laughs> ยอมไปโรงพยาบาล ก็สรุปก็คือไปโรงพยาบาลต่อค่ะ ไปโรงพยาบาลต่อก็อยู่โรงพยาบาลอีกประมาณ 5 วันนะคะ ประมาณ5 วัน สำหรับการดูแลเรื่องแผลแกทั้ง3ที่นะคะ คุณหมอก็มาบอกว่าโอเคแหละ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์หน้า จะเป็นการผ่าตัดใหญ่ <laughs> ผ่าตัดใหญ่เกี่ยวกับหลอดเลือดค่ะ หลอดเลือดแดงที่ขาแกค่ะ ตอนนี้เนี่ย แผลเนี่ยเริ่มดีแล้ว เพราะว่าเนื้อมันประสานกันได้ดีแล้ว เพราะว่ามีการสร้างเนื้อเยื่อ เขาบอกว่าแผลดีมากอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่สำหรับสายตาตัวเองเนาะ เราเห็นแผลเราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวอยู่ มันยังน่ากลัว <laughs> แต่ว่าเนาะในอะไรเขาเรียกในการรักษาของคุณหมอเขาก็คงทราบอะค่ะว่า เวลาที่เนื้อเยื่อมันประสานกันนะคะ มันเป็นยังไง แล้วก็มันปฏิกิริยาที่ มันเกิดบนเนื้อแผลเนาะ มันเป็นยังไง แล้วเขาก็คงมองออก แต่เรามองไม่ออก เราก็ยังคิดว่ามันยังน่ากลัวอยู่ <laughs> เห็นเมื่อไหร่ก็ยังน่ากลัว คุณหมอบอกว่าไอ้ผ่าตัดอันเนี้ยที่ทำอันเนี้ยที่หมายถึงที่รักษาไอ้มะเร็งผิวหนังเนี่ยเขาบอกว่ามันเล็กๆ มันแค่จิ๊ดเดียว เขาบอกมันแค่จิ๊ดเดียว เดี๋ยวไอ้ผ่าตัดอันเนี้ยแกบอกว่าจะต้องผ่าครึ่งตัวของแก ซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้โหเรากลัวไว้ล่วงหน้าเลยอะกลัวเลยบอกตรงๆ เออแกบอกอันนั้นน่ะมันซีเรียสแกพูดคำนี้ค่ะ เราก็เลยโอ้เป็นห่วงแกเนาะอะไรอย่างงี้เออแต่ว่าก็ยังก็ให้กำลังใจแก เพราะเราไม่รู้จะทำยังไงเนาะเราก็ไม่ใช่คุณหมอไม่ใช่พยาบาลนะคะ เราไม่ทราบ เราก็ได้แต่ให้กำลังใจแกว่าเอออยู่ต้องปลอดภัยนะอยู่จะต้องเข้มแข็งแล้วก็ปลอดภัยเนาะเดี๋ยวเราไงเรากลับบ้านอะไรเงี้ยก็บอกแก ให้กำลังใจแกอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ทุกวันนะคะ ไปหาแกทุกวันเลยก็ไปทำงานเออกลับมาก็ เป็นอะไรกิจวัตรประจำวันที่แบบโอ้โหแบบเมื่อไหร่มันจะผ่านพ้นไปอะไรประมาณแบบนี้ <laughs> เนาะคนเราเนี่ยเวลาที่เนาะชีวิตคู่อะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันน่ะเออเราไม่ได้มีคนอื่นด้วยค่ะ เราอยู่กันแค่สองคนมันกังวลนะเนาะเราไม่รู้จะพูดกับใครอะเออแล้วสมัยก่อนเทคโนโลยีมันก็ไม่ได้แบบโหเหมือนสมัยนี้อะไรเงี้ยมันค่อนข้างเหงานะถ้าว่าไปแล้วมันเหงา มันกลัวมันหลายอย่าง แต่ว่าอย่างหนึ่งเราก็ต้องสร้างความเข้มแข็งอะเนาะในตัวของเราเองอะค่ะมันต้องคิดตลอดว่าแกต้องปลอดภัยแกต้องปลอดภัยแกไม่เป็นอะไรนะอย่างเงี้ยเออบอกตัวเองตลอด <laughs> ก็คิดได้แค่นั้นนะตอนนั้นนะเนาะเพราะอันเนี้ยค่ะเนาะมาแชร์เล่าสู่กันฟังนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะคะ จะเล่าให้ฟังว่าคุณหมอทำการผ่าตัดไอ้หลอดเลือดแดงของแกยังไงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันเนาะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะคะ ให้กำลังใจกันขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ